สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์บทที่สามจำนวนจริงสอนโดยสุนทรพิมเสนนะครับ ก็มาถึงหัวข้อ สามจุดหก นะเศษส่วนของพหุนามนะครับนะถ้าตอนเมื่อก่อนนะตอนยัง ยังไม่ใช่เด็กโตนะ <laughs> เป็นเด็กม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าตอนประถมอย่างเงี้ย เราก็จะเรียนเศษส่วนที่มันเป็นตัวเลขใช่ไหมถ้าอยู่ในบทจำนวนจริงก็เราก็จะวนๆอยู่กับ การอะไร เขียนเศษส่วนบวกเศษส่วน อะไรทำเศษส่วนอย่างต่ำเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมอะไรประมาณเนี้ยนะเออเราก็จะวนๆอยู่กับอะไรแบบนั้นนะแต่พอมา อ่าม.ปลายเนี่ยเออเราก็จะขยับมายากนิดนึงนะคือเราจะสนใจเศษส่วนแต่ไม่ใช่เศษส่วนธรรมดานะไม่ใช่เศษส่วนของตัวเลขเหมือนที่เคยเจอแต่เป็นเศษส่วนของพหุนามนะคือยังไงเออคืออย่างนี้นะเดี๋ยวทบทวนในนิดนึงก่อน อ่านี้เศษส่วนเมื่อก่อน เศษส่วนทั่วไปนะเศษส่วนธรรมดา นะ เศษส่วนที่เราเคยเรียนนะนี่ทบทวนนะ เป็นยังไงครับก็คือเอาตัวเลขสองตัวมาเขียนซ้อนกันอะตัวหนึ่งด้านบนตัวหนึ่งด้านล่างนะเช่นอะไรเอ่อ อืมสามส่วน หก อย่างเงี้ยเออ อันเนี้ยเศษส่วนของตัวเลขธรรมดา นะครับ ทีนี้ ถ้าเศษส่วนของพหุนามเป็นยังไงครับเศษส่วนของพหุนามเนี่ย คล้ายๆกันเลยครับ นะก็คือแทนที่จะเศษส่วนจะเป็นตัวเลขเศษส่วนแต่มันก็จะกลายเป็นว่าอ่า มันคือพหุนามสอง สองพหุนามอ่ะนะอันนึงอยู่ด้านล่างอันนึงอยู่ด้านบนนะแล้วก็ขีดคั่นด้วยเครื่องหมายไอ้ ขีด ตรงเนี้ยนะเออคล้ายกันแหละนะครับเออก็เหมือนกันเลยแหละนะเพียงแต่อย่างเช่นเช่นอะไรเช่น x กำลังสองนะเอาอย่างตัวอย่างในหนังสือเลยบวก x ลบหก ส่วน x กำลังสองลบ x นะลบสอง เออเหมือนกันเลยนะแต่ว่าก็อาจจะต้องระบุนิดนึงว่าการนิยามไอ้เศษส่วนพหุนามตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีข้อกำหนดว่า x ห้ามเป็นสอง ถ้า x เป็นสองเกิดอะไรขึ้นครับนะถ้า x เป็นสองก็คือว่านะเช่น x เนี่ยห้ามเป็นสองแล้วก็ห้ามเป็นลบหนึ่ง นะ เกิดอะไรขึ้นถ้า x เป็นสอง สองกำลังสองมันได้สี่ไง นะแล้วก็สี่ลบสองได้อะไรได้สอง สองลบสองมันจะเป็นศูนย์ตัวส่วนมันจะเป็นศูนย์อะนะเออนั้นเราก็อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่า x ห้ามเป็นสองหรือ x ห้ามเป็นลบหนึ่งเพราะอะไรลบหนึ่งกำลังสองมันได้หนึ่ง นะครับ หนึ่งมาลบกับลบหนึ่งลบลบเป็นบวกกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองลบสองก็กลายเป็นศูนย์ถูกไหมเออมันจะทำให้เศษส่วน มันมันนิยามไม่ได้นะถ้าส่วนเป็นศูนย์เออก็อาจจะโน้ตแต่ทีเนี้ยก็คือว่า อืมเวลาเราเขียนไปเรื่อยๆนะ <laughs> มันถ้าเราโน้ตทุกครั้งอย่างเงี้ยว่าตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์เลยมันมันมันจะยาวแต่เอาเป็นว่าต่อไปเราจะละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าถ้าเรา เขียนเศษส่วนของพหุนามปั๊บเนี่ยเราเข้าใจตรงกันว่าเราระบุ โดยเออคือเราไม่ต้องเขียนระบุออกมาว่านะว่า x ห้ามเป็นอะไรอะไรนะครับว่ามันจะยาวไปเออเราจะเขียนเป็นเศษส่วนพหุนามอย่างนี้ได้เลยนะครับโอเคนะสรุปอย่างนี้สรุปสรุปสรุป เศษส่วนตัวเลขที่เราเคยเรียนมาเอาสามกับหกอันนึงวางบนอันนึง วางล่างอันนี้ตัวอย่างนะแล้วก็คั่นด้วยขีดอย่างนี้ถ้าเศษส่วนพหุนามเหมือนกันทุกประการเพียงแต่เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นตัวแปรนะที่เขาเรียกกันว่าพหุนามนะตัวแปรแล้วก็มีกำลังแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไรอย่างเงี้ยเป็นพจน์ๆนะเอาหลายๆพจน์มารวมกันเป็นพหุนามนะแล้วมาเขียนเป็นเศษส่วนก็กลายเป็นเศษส่วนของของพหุนามเออมันก็ล้อกันแหละนะมันก็เหมือนกันทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเราย้อนไปตอนเด็กนะตอนเราเรียนเศษส่วน เรา เราเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเศษส่วนบ้าง สิ่งที่เราจะทำกับมันก็คือว่าถ้าเราเห็นสามส่วนหกอย่างเงี้ย คุณครูบอกว่าเวลาเขียนตอบนะถ้าเราจะตอบอะไรนะห้ามตอบคำตอบแบบนี้สามส่วนหกห้ามเขียนเพราะอะไรเพราะให้เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสมอเอองั้นเราก็จะเกี่ยวข้องกับเศษส่วนอย่างต่ำนะและเกี่ยวข้องอะไรอีกเกี่ยวข้องกับการคูณการหารการบวกการลบเศษส่วน นะเออเราก็จะวนๆอย่างเงี้ยทีเนี้ยในเรื่องของเศษส่วนของพหุนามมันก็เหมือนกันครับเราก็จะมีการทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ อ่า เศษส่วนของพหุนามเนี่ยเราเรียกว่าการ การทำให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จเออ นะอ่าอย่างนี้อย่างนี้สรุปให้แล้วกันนะถ้าเศษส่วนทั่วไปนะเราต้องทบทวนเราจะมีสิ่งที่เราจะทำก็คือเศษส่วนอย่างต่ำ <laughs> เศษส่วนอย่างต่ำ เออประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ อันแรกเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรสามส่วนหกเนี่ยเราจะไม่เขียนอย่างนี้สามส่วนหกเนี่ยถ้าเราแยกตัวคูณของมันออกมาสามเนี่ยมันแยกพหุคูณไม่ได้แล้วแต่หกเนี่ยมันแยกได้เป็นสามคูณสองถูกไหมเราจะมีการตัดได้ครับสามกับสามตัดไป ถูกไหมสาม สามตัดหมดเหลืออะไรเหลือหนึ่งนะไม่ได้เหลือศูนย์นะตัดหมดก็เหลือหนึ่งข้างล่างเหลือสองสุดท้ายเราจะเขียนเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งส่วนสองถูกไหมเออ อันนี้เศษส่วนอย่างต่ำ ทีนี้ในกรณีของ เศษส่วนของพหุนามเนี่ยเราเรียกการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยว่า อะไรล่ะผลสำเร็จ นะการเขียนให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ เออนี่สิ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง รูปผลสำเร็จคือไง คืออย่างตัวเลขเราสามารถแยกออกมาให้เป็นพหุคูณของมันได้ใช่ไหมพหุนามอันที่จริงมันแยกแยกให้กลายเป็นการคูณก็ได้เหมือนกันนะเช่นเช่นตัวนี้ x กำลังสองบวก x ลบหกส่วน x กำลังสองลบ x ลบสองใช่ไหมมันแยกตัวประกอบได้เนี่ยถูกไหมแยกเป็น x ลบสอง x บวกสามเอออันนี้ก็แยกออกมาเป็น x ลบสอง x บวกหนึ่งนะด้านล่างแยกสองวงเล็บอ่ะนะต้องต้องย้อนไปมอต้นนิดนึงนะครับเออนี่เป็นทบทวนเอานะแยกการแยกสองวงเล็บในหัวข้อก่อนๆก็เคยเจอละทีนี้มันจะมีบางวงเล็บ ที่คูณกันนะมันมีสองวงเล็บคูณกันแล้วบางวงเล็บมันอาจจะเหมือนกันบนกับล่างทำไงเราก็ตัดได้สุดท้ายมันก็จะเหลือเป็น x บวกสาม x บวกหนึ่งอันนี้แหละมันเหมือนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำในรูปแบบของเศษส่วนของพหุนามนะคล้ายๆเศษส่วนอย่างต่ำในเรื่องของตัวเลขแต่เปลี่ยนคำเรียกนิดนึงนะเราจะเรียกว่าผลสำเร็จนอกจากนั้นเราจะมีการคูณการหารการบวกการลบใช่ไหม นะเศษส่วนตัวเลขเราก็จะมีการคูณ การคูณนะก็ง่ายเช่น เอาสามส่วนสองคูณกับ นะสี่ส่วน ห้าเนี้ยทำไงเราก็เอา จริงเอาสองกับสี่มาตัดกันก่อนก็ได้หรือคูณก่อนแล้วค่อยไปตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะเอาบนคูณบนล่างคูณล่างครับสามคูณสี่ได้สิบสอง ห้าคูณสองได้สิบเออหรืออาจจะตัดหน่อยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะเออก็ตอบหกส่วนห้าอะไรอย่างนี้อันนี้การคูณ นะ เศษส่วนธรรมดาเรามีอะไรอีกเรามีการหารครับ การหารเช่นถ้าเอาสามส่วนสองมาหารสี่ส่วนห้า เราทำไงครับเราก็เปลี่ยนการหารเนี่ยเป็นการคูณได้เป็นสามส่วนสองคูณกับอะไรจากสี่ส่วนห้าเราจะสลับเป็นห้าส่วนสี่มันก็กลายเป็นสิบห้าส่วนแปดอย่างเงี้ยนะ มีการคูณมีการหารมีอะไรมีการบวกมีการลบ การบวกลบเนี่ยมันคล้ายๆกันเช่นเราเอา สามส่วนสองบวกสี่ส่วนห้าตัวอย่างเดิมการบวกทำไงครับเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะมาบวกกันได้นะทำส่วนให้เท่ากันบางทีก็อาศัยการ เอาตัวไปคูณคูณบนคูณล่าง อะไรเงี้ยนะโดยวิธีการหาตัวคูณก็อาจจะไปหาคอรนออะไรเงี้ยนะอย่างกรณีนี้เราก็จะเอาห้าเนี่ยไปคูณบนคูณล่างกลายเป็นสิบห้าส่วนสิบนะเหมือนคูณไขว้อ่ะอันนี้ไปไปทบทวนเองนะอันนี้ไปเร็วๆนะบวกกับเอาสองไปคูณกับสี่กับห้าก็กลายเป็นแปดส่วนสิบเออทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็เอาตัวเศษมาบวกกัน นะกลายเป็นอะไรสิบห้าบวกแปดก็ยี่สิบ สาม นะเออกลายเป็น ยี่สิบสาม ส่วน สิบ อะไรอย่างเงี้ยการลบก็คล้ายๆกันนะก็ทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็เอาตัวบนเนี่ยมาบวกหรือมาลบกัน อันนี้เศษส่วนธรรมดา ในกรณีของเศษส่วนพหุนามก็เหมือนกันนะมันจะมีการคูณ นะมีการหาร นะมันทำคล้ายๆกันแต่ว่าเอ่อ อาจจะซับซ้อนกว่านิดนึงเพราะมันไม่ใช่ตัวเลขไงมันมีตัวแปรอะไรก็มาเกี่ยวมีการคูณมีการหารมีการบวก การลบเหมือนกันเลยครับเออเดี๋ยวเราจะมาว่ากันทีละอย่างทีละอย่างนะอันนี้พูดถึงกว้างๆก่อนนะเดี๋ยวจะไปลงลงรายละเอียดกันนะครับ โอเคนะเอาเป็นว่าตอนนี้สรุปก็คือเรากำลังเรียนเรื่องเศษส่วนพหุนาม คืออะไรเศษส่วนพหุนามก็คือเศษส่วนที่คล้ายๆตัวเลขนั่นแหละแต่ว่า องค์ประกอบของมันเป็นพหุนามนะพหุนามมันนึงอยู่ด้านบนพหุนามมันนึงอยู่ด้านล่างขีดคั่นเออก็กลายเป็นเศษส่วนของพหุนาม แล้วรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเศษส่วนของพหุนามมีอะไรบ้างหนึ่งมีรูปผลสำเร็จรูปผลสำเร็จก็เปรียบเทียบกับเศษส่วนตัวเลขนี้ก็คือเหมือนเปรียบเทียบเหมือนเศษส่วนอย่างต่ำนั่นแหละ มีอะไรอีกมีการคูณมีการหารเอ่อการคูณการหารคล้ายๆกับการคูณการหารตัวเลขเอา บนคูณบนล่างคูณล่างถ้าการหารก็เอาเปลี่ยนหารเป็นคูณสลับเศษเป็นส่วนเหมือนกันเลยนะเอาตัวหารมาสลับเศษเป็นส่วนแล้วเอามาคูณกันนะเหมือนกันเป๊ะเลยกับเศษส่วนตัวเลขบวกลบก็ทำส่วนให้เท่ากันแล้วเอาตัวเศษด้านบนมาบวกหรือมาลบกันหลักการคล้ายๆกันแต่จะมีรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันในคลิปถัดๆไปนะอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพูดถึงกว้างๆก่อนเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่อง เศษส่วนของพหุนามในรูปของผลสำเร็จหรือเปรียบเสมือนการทำเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะในคลิปถัดไปอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ